ในเรือนไม้โบราณกลางป่าลึก มีหุ่นทรงเลี้ยงที่ไม่เคยหลับไหล คืนหนึ่งเมื่อเปลวเทียนสั่นไหว วิญญาณที่ถูกสาปก็เริ่มตื่นขึ้น และผู้ที่ก้าวเข้ามา จะไม่มีวันได้กลับออกไปอีกครั้ง ความเฮี้ยนผีทรงเลี้ยงรัชกาลที่ หก แสงจันทร์ซีดจางส่องลอดผ่านหมอกขาวหนาทึบ ลมค่ำพัดแผ่วเบาแต่กลับแฝงเสียงคร่ำครวญโหยหวน เรือนไม้โบราณยืนเงียบงันกลางป่าใหญ่ราวกับเฝ้ารอใครบางคน บันไดไม้เก่ากรอบแกรบทุกย่างก้าวที่เหยียบขึ้นไป กลิ่นธูปเก่าคละคลุ้งคล้ายยังมีใครจุดค้างไว้มานาน ห้องโถงเงามืดเผยให้เห็นโต๊ะหมู่บูชาที่โรยด้วยฝุ่น กลางโต๊ะตั้งหุ่นทรงเลี้ยงสวมชุดโบราณเครื่องทรงเต็มยศ แววตาหุ่นแข็งค้างแต่กลับดูเหมือนกำลังจับจ้องผู้มาเยือน เสียงกระซิบเบาราวกับมาจากพื้นเรือนดังขึ้นข้างหู ความเย็นไหลวูบผ่านสันหลังเหมือนมีใครยืนอยู่ตรงนั้น เปลวเทียนเล็กสั่นไหวเองทั้งที่ลมไม่พัดเข้ามา เงาบนผนังยืดยาวผิดธรรมชาติบิดเบี้ยวราวกับกำลังเคลื่อนไหว เสียงกลองโบราณดังไกลๆจากในความมืด ทำนองนั้นหนักแน่นแต่เต็มไปด้วยความอาฆาต หัวใจผู้ฟังเต้นรัวไม่อาจแยกได้ว่าเป็นเสียงกลองหรือจังหวะชีพจร เสียงกรีดร้องฉีกความเงียบลอยออกมาจากหุ่นทรงเลี้ยง ดวงตาที่เคยแข็งค้างกลับปรากฏแสงสีแดงเรือง อากาศรอบตัวข้นหนืดเหมือนมีแรงกดทับ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอาฆาตและคำสาปที่เก็บงำมาเนิ่นนาน เสียงสวดโบราณดังซ้อนทับกันจนฟังไม่ออกว่าเป็นถ้อยคำใด ประตูไม้ปิดดังปังราวกับถูกแรงที่มองไม่เห็นผลัก ผู้มาเยือนถูกขังอยู่ท่ามกลางเงามืดที่คืบคลาน เงานั้นแปรเปลี่ยนเป็นรูปร่างของนักรบโบราณเต็มอาวุธ เสียงฝีเท้าโบราณกระทบพื้นไม้ก้องสะท้อนทุกทิศทาง ทุกก้าวคือคำเตือนว่าไม่มีใครควรลบหลู่ผีทรงเลี้ยงแห่งรัชกาลที่ หก เสียงหัวเราะต่ำชวนขนลุกดังขึ้นใกล้หู ตามมาด้วยลมหายใจชื้นเย็นที่ไม่ใช่ของคนเป็น เงานักรบยกอาวุธขึ้นเหนือหัวอย่างเชื่องช้า เปลวเทียนดับลงทันทีเหลือเพียงความมืดสนิท และในความมืดนั้นเสียงสุดท้ายที่ได้ยินคือกระซิบว่า เจ้าจะเป็นของกูตลอดกาล เสียงกระซิบดับหายไปทิ้งไว้เพียงความเงียบที่หนักอึ้ง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมาจากอก ความมืดหนาทึบรัดแน่นรอบตัวไม่ปล่อยให้มองเห็นสิ่งใด อากาศชื้นเย็นคืบคลานเหมือนหมอกหนาเกาะติดผิวหนัง กลิ่นคาวสนิมเหล็กปะปนกลิ่นกำยานเน่าเก่า ไม้พื้นใต้ฝ่าเท้าสั่นสะเทือนเองโดยไม่มีแรงกด เสียงลากโซ่เหล็กดังก้องไปทั่วห้องมืด ทุกก้าวเสียงนั้นใกล้เข้ามาราวกับพาเนาที่หิวกระหายติดตามมา ลมหายใจสั้นที่ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงด้วยแรงที่มองไม่เห็น ในอกเต็มไปด้วยความหวาดกลัวจนแทบสิ้นสติ จู่ๆความมืดข้างหน้ากลับแยกออกเหมือนม่านถูกฉีก แสงไฟสีแดงเรืองขึ้นจากตะเกียงโบราณกลางห้อง เงานักรบยืนเด่นท่ามกลางแสงนั้นดวงตาเป็นเพลิง เสียงกลองกระหน่ำหนักขึ้นคล้ายเต้นรับจังหวะของหัวใจผู้ที่ถูกจับขัง ทุกจังหวะเหมือนเสียงคำพิพากษาจากวิญญาณโบราณ โต๊ะหมู่บูชาสั่นไหวเครื่องทรงโบราณร่วงหล่นกระทบพื้น เสียงดังก้องเหมือนเสียงโซ่ตรวนกระแทกโลงศพ หุ่นทรงเลี้ยงขยับแขนช้าๆราวกับหายใจขึ้นมาติ่ง ดวงตาแดงเรืองจับจ้องตรงมาไม่กระพริบแม้เสี้ยววินาที ความเย็นแผ่ซ่านจากสายตานั้นลึกเข้าไปถึงกระดูก เสียงสวดโบราณดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนและน่าสะพรึง แต่ละถ้อยคำเสียดแทงโสตประสาทเหมือนคมมีด หูอื้อราวกับเลือดกำลังไหลย้อนกลับ ร่างกายเริ่มชาแขนขาไร้เรี่ยวแรงขัดขืน และเมื่อเสียงสวดหยุดลงก็มาพร้อมเงียบงันที่น่ากลัวเกินทน บานหน้าต่างไม้เปิดเองพร้อมแรงลมเย็นจัด ม่านผืนเก่าโบกสะบัดราวกับมือของคนตาย เสียงหัวเราะต่ำดังแทรกมาจากทุกทิศทาง ดังก้องสะท้อนเหมือนหลายร้อยวิญญาณพูดพร้อมกัน ในความมืดนั้นมีเงาร่างหนึ่งก้าวออกมาช้า ห้า เงาร่างนั้นสูงใหญ่ล้อมรอบด้วยควันดำหนาทึบ ก้าวเท้าแต่ละครั้งไม้พื้นดังเอียดเสียดหู กลิ่นเหม็นสาบเก่าเน่าลอยมากับลมหายใจของมัน ในเงามืดเห็นเพียงชุดนักรบโบราณเปื้อนเลือดแห้งกรัง แสงตะเกียงแดงสะท้อนใบหน้าที่บิดเบี้ยวเหมือนถูกสาป สายตาแดงฉานแทงทะลุเข้ามาเหมือนมีดคม ขนลุกซู่ทั่วร่างหัวใจเต้นทีรัวจนแทบหยุด ความกลัวกัดกินทุกเสี้ยวความคิดไม่เหลือแรงจะก้าวถอย เสียงโซ่เหล็กลากไปตามพื้นช้าๆกรีดก้องเหมือนเสียงคร่ำครวญ ทุกการเคลื่อนไหวของมันคือคำเตือนแห่งความตาย เพดานไม้เริ่มส่งเสียงร้าวดังก้องไปทั่วเรือน ฝุ่นร่วงโปรยลงมาราวกับขี้เถ้าศพที่ถูกเผา เงาดำแตกแขนงออกจากร่างนั้นเหมือนมือมากมายเอื้อมคว้า นิ้วเงาเย็นเฉียบแต่โดนผิวกายรู้สึกเหมือนน้ำแข็งแทงเข้าไปในเลือด สติเริ่มพร่าเบลอโลกหมุนช้าลงอย่างน่ากลัว เสียงหัวเราะโบราณดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้หนักแน่นและใกล้มาก ดังก้องตรงข้างหูเหมือนพูดอยู่ในหัวใจ ถ้อยคำชัดเจนจนทำให้เลือดแข็งค้าง เจ้าหนีไม่ได้ ที่นี่คือสุสานแห่งวิญญาณ ทันใดนั้นตะเกียงแดงแตกกระจายเปลวไฟพุ่งสูงขึ้นกลางห้อง ไฟไม่เผาไม้แต่กลับลามไปตามเงามืด แสงเพลิงเผยให้เห็นผนังเต็มไปด้วยอักษรโบราณสีดำ ตัวหนังสือไหวเหมือนมีชีวิตกรีดร้องออกมาอย่างบ้าคลั่ง เสียงนั้นแทงทะลุเข้าหัวจนเจ็บแสบเหมือนกะโหลกจะแตก ร่างกายทรุดลงกับพื้นเลือดไหลออกจากหูอย่างช้าๆ ดาบถูกฟาดลงมาพร้อมเสียงลมเฉือนก้องสนั่น ประกายเพลิงแดงแตกกระจายทั่วห้องราวกับสายฟ้าฟาด พื้นไม้สะท้อนแรงสั่นสะเทือนจนแทบแยกออกเป็นเสียง เสียงกรีดร้องโหยหวนดังมาจากใต้เรือนราวกับวิญญาณนับพันถูกปลุกขึ้น กลิ่นคาวเลือดสดผสมกลิ่นกำยานไม่คละคลุ้งจนหายใจแทบไม่ได้ ร่างกายถูกแรงมหาศาลผลักกระแทกลงกับพื้น เสียงกระดูกเสียดกันดังลั่นในอกเจ็บจนแทบสิ้นสติ สายตาพร่ามัวมองเห็นเพียงเพดานไม้ที่เริ่มบิดเบี้ยว เงาดำไหลย้อยลงมาจากรอยแตกบนเพดานเหมือนหยดน้ำตาดำสนิท ทุกหยดที่ตกกระทบพื้นแปรเป็นมือเล็กๆเอื้อมคว้าร่างไว้ ความเย็นจากมือนั้นไหลซึมเข้าสู่กระดูก หัวใจเต้นแรงช้าๆเหมือนจะหยุดลงในทุกจังหวะ เสียงหัวเราะแผ่วเบาแทรกซ้อนหลายร้อยชั้นก้องสะท้อนในหัวจนแทบระเบิด ทุกถ้อยคำสั่นสะเทือนจิตใจทำให้ความกลัวกลายเป็นความสิ้นหวัง ริมฝีปากขยับเองโดยไม่ตั้งใจเอ่ยตามถ้อยคำสวดโบราณที่ไม่เข้าใจ ร่างนักรบยังยืนเด่นกลางไฟแดงเรียง ดาบในมือหยดเลือดสีดำลงทีละหยด ทุกหยดที่ตกพื้นก่อให้เกิดร่างเงาเล็กๆล้อมรอบ เสียงกรีดร้องของพวกมันดังประสานเป็นคลื่นเสียงกดดัน ห้องทั้งห้องกลายเป็นสุสานวิญญาณที่กำลังตื่นขึ้นมาพร้อมกัน ในความมืดที่เต็มไปด้วยไฟแดงและเสียงโหยหวน สายตาคู่หนึ่งปรากฏเหนือเงานักรบเป็นดวงตาใหญ่สีดำสนิท มันไม่ใช่ตาของคนแต่เป็นตาของบางสิ่งที่อยู่เหนือมนุษย์ ความมืดทั้งหมดเริ่มรวมตัวเข้าหากันจนหนาแน่น และในเสี้ยววินาทีนั้นเสียงกระซิบแผ่วชัดเจนดังขึ้นอีกครั้งว่า บัดนี้ เจ้าคือส่วนหนึ่งของเราแล้ว ความมืดที่รวมตัวแน่นหนาปกคลุมไปทั่วทั้งเรือน ลมหายใจขาดห้องร่างกายหนักอึ้งเหมือนถูกโซ่ตรวนพันธนาการ เสียงหัวใจดังช้าลงกลายเป็นเพียงเสียงสะท้อนแผ่วเบาในอก เงามือหลายสิบคู่เอื้อมจากพื้นกดตรึงแขนขาไว้แน่น ผิวกายเย็นชืดราวกับเลือดถูกสูบออกทีละหยด เสียงสวดโบราณกลับมาอีกครั้งคราวนี้ดังชัดเจนจนเจ็บในกะโหลก ทุกพยางค์เสียดแทงเหมือนค้อนเหล็กกระแทกสมอง ริมฝีปากยังคงขยับตามโดยไม่อาจหยุดได้ น้ำตาไหลออกมาเองทั้งร้อนทั้งเค็มปนกับเลือดที่ซึมจากตา ภาพตรงหน้าเริ่มบิดเบี้ยวราวกับโลกทั้งใบกำลังแตกออก นักรบยกดาบขึ้นเหนือหัวอีกครั้งดวงตาแดงฉานลุกโชน แสงเพลิงพุ่งขึ้นเป็นเสาสูงแตะเพดานเรือน เปลวไฟนั้นกลับเย็นยะเยือกจนกระดูกสั่น เสียงกรีดร้องจากวิญญาณนับร้อยดังประสานในจังหวะเดียว เป็นเสียงที่ทั้งโหยหวนทั้งโกรธแค้นและเต็มไปด้วยความตาย เงาสีดำเหนือร่างนักรบเริ่มแผ่ขยายใหญ่โต มันกางปีกมืดมิดออกจนปกคลุมแสงจันทร์ที่ส่องเข้ามา เรือนทั้งหลังถูกกลืนสู่ความมืดสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงลมพัดเหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นที่แผ่วรวยริน และท่ามกลางความมืดนั้นดวงตาดำสนิทคู่นั้นเปิดขึ้นพร้อมกันทุกทิศทาง ทุกสายตาจ้องเข้ามาเหมือนคมมีดนับพันกรีดแทง เสียงกระซิบดังซ้อนกันจนกลายเป็นกรีดร้องสั่นสะเทือน พื้นไม้แตกออกเผยโพรงลึกดำมืดเหมือนเหวไร้ก้น แรงดึงมหาศาลฉุดกระชากร่างลงไปอย่างไม่ปราณี เสียงสุดท้ายที่ดังขึ้นก้องสะท้อนคือคำประกาศโหดร้ายว่า เจ้าถูกเลือกแล้ว เป็นเจ้าของคำสาปชั่วนิรันดร์ ความมืดที่รวมตัวแน่นหนาปกคลุมไปทั่วทั้งเรือน ลมหายใจขาดห้องร่างกายหนักอึ้งเหมือนถูกโซ่ตรวนพันธนาการ เสียงหัวใจดังช้าลงกลายเป็นเพียงเสียงสะท้อนแผ่วเบาในอก เงามือหลายสิบคู่เอื้อมจากพื้นกดตรึงแขนขาไว้แน่น ผิวกายเย็นชืดราวกับเลือดถูกสูบออกทีละหยด เสียงสวดโบราณกลับมาอีกครั้งคราวนี้ดังชัดเจนจนเจ็บในกะโหลก ทุกพยางค์เสียดแทงเหมือนค้อนเหล็กกระแทกสมอง ริมฝีปากยังคงขยับตามโดยไม่อาจหยุดได้ น้ำตาไหลออกมาเองทั้งร้อนทั้งเค็มปนกับเลือดที่ซึมจากตา ภาพตรงหน้าเริ่มบิดเบี้ยวราวกับโลกทั้งใบกำลังแตกออก นักรบยกดาบขึ้นเหนือหัวอีกครั้งดวงตาแดงฉานลุกโชน แสงเพลิงพุ่งขึ้นเป็นเสาสูงแตะเพดานเรือน เปลวไฟนั้นกลับเย็นยะเยือกจนกระดูกสั่น เสียงกรีดร้องจากวิญญาณนับร้อยดังประสานในจังหวะเดียว เป็นเสียงที่ทั้งโหยหวนทั้งโกรธแค้นและเต็มไปด้วยความตาย เงาสีดำเหนือร่างนักรบเริ่มแผ่ขยายใหญ่โต มันกางปีกมืดมิดออกจนปกคลุมแสงจันทร์ที่ส่องเข้ามา เรือนทั้งหลังถูกกลืนสู่ความมืดสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงลมพัดเหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นที่แผ่วโรยริน และท่ามกลางความมืดนั้นดวงตาดำสนิทคู่นั้นเปิดขึ้นพร้อมกันทุกทิศทาง ทุกสายตาจ้องเข้ามาเหมือนคมมีดนับพันกรีดแทง เสียงกระซิบดังซ้อนกันจนกลายเป็นกรีดร้องสั่นสะเทือน พื้นไม้แตกออกเผยโพรงลึกดำมืดเหมือนเหวไร้ก้น แรงดึงมหาศาลฉุดกระชากร่างลงไปอย่างไม่ปราณี เสียงสุดท้ายที่ดังขึ้นก้องสะท้อนคือคำประกาศโหดร้ายว่า เจ้าถูกเลือกแล้ว เป็นเจ้าของคำสาปชั่วนิรันดร์ เสียงลมหวีดหวิวดังลอดขึ้นมาจากเวลึกมืดมิด ร่างถูกดูดลงไปเรื่อยๆความหนาวกัดกินกระดูกทุกชิ้น มือเงานับร้อยคว้าฉุดรั้งไม่ยอมปล่อยราวกับแย่งชิงซากเนื้อ เสียงหัวเราะวิปลาสสอดประสานกับเสียงร้องไห้โหยหวน ทุกเสียงสะท้อนก้องจนกลายเป็นคลื่นความบ้าคลั่ง ดวงตาสีดำสนิทนับไม่ถ้วนเปิดขึ้นในความมืดรอบกาย แต่ละคู่จับจ้องพร้อมกันราวกับตัดสินชะตา สายตานั้นหนักหน่วงจนจิตแทบแตกสลาย ความคิดสุดท้ายแหลกละเอียดเหลือเพียงความว่างเปล่า และในความว่างเปล่านั้นเสียงกระซิบเย็นเยียบดังแทรกขึ้น วิญญาณเจ้า จะเป็นเครื่องบูชา ทันใดนั้นพื้นดินโอบรัดแน่นเหมือนโลงศพปิดสนิท หายใจไม่ออกความมืดหนาทึบอัดแน่นเต็มปอด เสียงหัวใจหยุดลงในชั่วขณะแต่เสียงกลองยังคงกระแทก ดังก้องต่อไปราวกับประกาศชัยชนะของสิ่งที่มองไม่เห็น ไฟแดงวาบขึ้นอีกครั้งเผยให้เห็นเรือนไม้เงียบสงัด โต๊ะหมู่บูชายืนตระหง่านเหมือนไม่เคยสั่นไหว หุ่นทรงเลี้ยงนั่งนิ่งเครื่องทรงกลับสมบูรณ์ดุจเดิม เพียงแต่บนใบหน้าหุ่นนั้นปรากฏรอยยิ้มชั่วร้ายที่ไม่เคยมีมาก่อน ดวงตาแข็งค้างแดงฉานจับจ้องออกมานอกห้องโถง รอยเลือดเล็กๆไหลเป็นทางจากบันไดไม้ลงสู่พื้นดิน แผ่วเสียงกรีดร้องยังคงลอยวนอยู่ในอากาศ และในความเงียบเย็นเยียบของยามค่ำคืน เสียงกระซิบสุดท้ายยังดังสะท้อนแผ่วไกล ไม่มีใครหนีจากผีทรงเลี้ยง ได้เลย